ครับ สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ในส่วนของชนบทนะครับ ของเฮาก็สิมีการเพาะปลูกการเกษตรนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับ ก็สิมีในส่วนของน้ำนี่ล่ะ น้ำที่มาจากเขื่อนนะครับ ก็มีการปล่อยน้ำลงมาสู่คลองชลประทานนะครับ ให้ประชาชนได้เพาะปลูกกันนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ส่วนของการเพาะปลูกของชาวบ้านนะครับ คันบ่มีคลองนะครับ หรือแหล่งน้ำเนี่ย เฮาก็บ่สามารถที่สิปลูกพืชนะครับ ให้ได้ผลได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอีกวิถีชีวิตนะครับ ในส่วนของการทำไร่ทำนานะครับ หรือทำสวนนะครับ เฮาต้องมีน้ำนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ในการเพาะปลูก เพราะว่าน้ำก็จะสร้างให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ ในส่วนของลำต้นและก็ใบนะครับ แล้วก็ทำให้ในส่วนของพืชผลเนี่ยเจริญเติบโตออกดอกออกผลนะครับ สามารถนำไปขายตลาดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็สิ่งสำคัญก็คือน้ำนี่แหละครับ อยู่ในชีวิตของเฮามาตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สวัสดีครับ